สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูสูตรหลักร้อยบนนะครับก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับเป็น สองสูตรใหม่นะครับที่เอามาฝากกันนะครับในวันนี้ วันที่แล้วสูตรที่ลงไว้หลักร้อยบนนี้หลุดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูสูตรใหม่นะครับสถิติของทั้งสองสูตรก็ถือว่าเดินดีนะครับ เข้ามาก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เก้างวดติดนะครับ ทั้งสองสูตรยังไม่ผิดนะครับตัวชนก็จะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาดูนะครับในงวดนี้ตอนที่สิบหกพฤษภาคมนะครับสองห้าหกหก ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตเราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับ งวดแรกนะครับชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ กับผลรางวัลที่ออกหนึ่งเก้าหกนะครับหนึ่งตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาหลักร้อยบน งวดต่อมาชนกันที่เลขสี่กับเลขห้านะครับกับผลรางวัลที่ออกห้าหนึ่งเก้านะครับ เลขห้านะครับเข้ามา งวดต่อมานี่ชนกันสี่ตัวนะครับสอง หนึ่ง สี่ ห้านะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ หนึ่ง หนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ งวดต่อมาชนกันที่เลขสี่กับเลขเจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ เลขสี่นะครับหลักร้อยบน งวดต่อมานี่ชนกันสี่ตัวนะครับสาม สี่ หก เจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกหก ห้า สอง ตัวที่เข้ามาคือเลขหก งวดต่อมานะครับชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสาม แปดตัวเดียวนะครับเข้ามา งวดต่อมาชนกันที่เลขแปดกับเลขเก้านะครับ กับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์เจ็ด ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า งวดต่อมาชนกันที่เลขเก้ากับเลขสองนะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์หก หลักร้อยบนนะครับเลขเก้า วันที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่ศูนย์หนึ่งสามนะครับกับผลรางวัลที่ออก ศูนย์หนึ่งเก้านะครับเลขศูนย์นะครับหลักร้อยบน อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับทั้งสองสูตร เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับงวดนี้ สูตรที่หนึ่งนะครับงวดแรกนะครับ คร่าวๆนะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ ได้เลขศูนย์ก็ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับ ทั้งหมดห้าตัวนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สามกับผลรางวัลที่ออกหนึ่ง เก้า หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง วันต่อมานะครับสี่ สาม ห้า หก เจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออก ห้า หนึ่ง เก้า วันต่อมาบวกกันแล้วได้สิบสองนะครับ สอง หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับออกสี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หก เจ็ด แปดนะครับสี่ หนึ่ง หนึ่ง โทษทีสี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ บวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับสี่ สาม ห้า หก เจ็ดนะครับออกหก ห้า สอง บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับเจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์นะครับออกแปด เจ็ด สาม บวกกันแล้วได้เจ็ดนะครับเจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์นะครับออกเก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ บวกกันแล้วได้สิบเก้านะครับเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับออกเก้า ศูนย์ หก ของงวดที่ผ่านมานะครับแปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์นะครับ ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับเอาตัวท้ายนะครับกับผลรางวัลที่ออกศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขศูนย์ เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีกนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ สี่บวกสามบวกศูนย์นะครับได้เจ็ด ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือหก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งนะครับได้เก้า เก้าบวกหนึ่ง ได้สิบ เจ็ดหกแปดเก้าศูนย์นะครับจะมีมาหรือไม่เอา สิบหกนะครับ สิบหกพค ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาจากงวดที่ออกหนึ่งเก้าหกนะครับ งวดแรกนะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า ได้เลขห้าก็เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ กับผลรางวัลที่ออกเก้า เอ่อ หนึ่งเก้าหกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง บวกกันแล้วได้สองนะครับสองห้าแปดหนึ่งสี่นะครับ ออกห้าหนึ่งเก้า บวกกันแล้วได้ยี่สิบสอง สองห้าแปดหนึ่งสี่นะครับออกสี่หนึ่งหนึ่ง บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเลขสี่เข้ามา บวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับสี่เจ็ดศูนย์สามหกนะครับออกหกสองหกห้าสองนะครับ หลักร้อยนะครับเลขหก บวกกันแล้วได้สองห้าแปดหนึ่งสี่นะครับออกแปดเจ็ดสาม บวกกันแล้วได้เก้านะครับเก้าสองห้าแปดหนึ่งนะครับออกเก้าศูนย์เจ็ด บวกกันแล้วได้สามหกเก้าสองห้านะครับออกเก้าศูนย์หกนะครับ เลขเก้านะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ แปดบวกหกบวกแปดนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มทั้งหมดห้าตัวก็ แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับโทษทีไม่ใช่แปดหนึ่งครับ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับ กับผลรางวัลที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลข ศูนย์นะครับหลักร้อยบน อันนี้เป็นสถิตินะครับของสูตรเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เก้างวดติดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติด เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับแล้วก็จะไปต่อหรือไม่นะครับ ห้าบวกศูนย์บวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็น เจ็ดนะครับ ศูนย์ สาม หก สิบหกพฤษภาคม หกหกนะครับ รอลุ้นนะครับว่า ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งของสูตรนะครับ ก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตรนะครับงวดนี้จะชนกันที่ตัวไหน ของงวดนี้นะครับตัวที่ชน ตัวแรกเลขสี่ไม่มีนะครับมีเลขเจ็ด มีเลขศูนย์ เลขสามไม่มีมีเลขหกนะครับ ชนกันสามตัวนะครับงวดนี้เจ็ดศูนย์หกนะครับ ชนกันที่เจ็ดศูนย์หก หลักร้อยบนนะครับเจ็ดศูนย์หกนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา สิบหกพฤษภาคมนะครับเรามารอลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับสถิติก็ ถือว่าโอเคนะครับยังไม่ผิดนะครับแต่เรายังไม่เห็นผลงานอันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนะครับ งวดแรกนะครับที่เราจะลุ้นกันในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ มาไม่มารอลุ้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ